มาออกแล้ว ขณะนี้ พิชิตชัยวงศ์เป็นตัวนำถัดไปเป็นถุงทอง คุณหนุ่มเศรษฐี หยกทองและหยกพลอย ที่โค้งป้าย3ขณะนี้พิชิตชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำหยกพลอยเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นถุงทอง และ หยกทองที่โค้งป้าย16ทางตรงขณะนี้พิชิตชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำหยกพลอยเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีที่สามถัดไปเป็นถุงทองและหยกทอง ขณะนี้ พิชิตชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำหยกพลอยเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีที่สามขณะนี้พิชิตชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำหยกพลอยเป็นตัวที่สองหนุ่มเศรษฐีเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งพิชิตชัยวงศ์หมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 1.22 วินาที หยกพลอยหมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 1.95 วินาทีหนุ่มเศรษฐีหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 2.28 วินาที